สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะช่อง GoodLand and house มาตามเคยนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่เอ่อหน้าที่ดินเอกชัย ร้อยสองทับสองค่ะ ซึ่งเป็นที่ดินแปลงสวยมากนะคะ อยู่ติดกับถนนทางหลวงค่ะ ซึ่งเป็นทางหลวงแผ่นดินสมุทรสาครธนบุรีค่ะ ก็ตรงนี้เนี่ยใกล้กันกับเอ่อโรงพยาบาลนครธนที่กำลังจะสร้างนี้นะคะ แล้วก็ใกล้ๆกันนี้ก็ยังมีมินิพลาซ่านะคะเดลิสพลาซ่าแล้วก็ส่วนของที่ดินเนี่ยเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวานะคะ หน้ากว้าง สิบ เมตร ลึก ยี่สิบเจ็ด เมตรค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่ดินเนี่ยเป็นที่ดินถมเรียบร้อยแล้วลงซีเมนต์พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ก็ขายในราคา แปดล้านห้าเองค่ะ การเดินทางคมนาคมนี่สะดวกสบายมากค่ะ เนื่องจากที่ดินอยู่ติดถนน แล้วก็ทางเข้าก็เป็นถนนสาธารณะ ซึ่งเข้าออกได้โดยสะดวกนะคะ ก็ท่านใดสนใจจะมาดูสถานที่จริงนัดหมายมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง สอง หรือที่ช่อง GoodLand and House ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ